มีความกังวลของสมาคมประมงและเครือข่ายอนุรักษ์นะคะขอให้ภาครัฐเร่งแก้ไขปัญหาโพงพางเป็นเครื่องมือประมงผิดกฎหมายในทะเลสาบสงขลาค่ะหลังจากมีการเลื่อนการรื้อถอนออกไปเพราะว่าฝ่ายอนุรักษ์นั้นกลัวว่าโพงพางเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อทั้งระบบเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมค่ะ โพงพางเครื่องมือประมงผิดกฎหมายยังคงติดตั้งอยู่เต็มร่องน้ำของทะเลสาบสงขลาค่ะหลังจากนายสมนึกพรหมเขียวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาส่งหนังสือไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ชะลอการรื้อถอนโพงพางออกไปอย่างไม่มีกำหนดทั้งที่ก่อนหน้านี้เคยมีประกาศให้รื้อถอนโพงพางทั้งหมดภายในวันที่ 24 กุมภาพันธ์ การเลื่อนการรื้อถอนโพงพางนั้นเป็นผลมาจากการที่นายเดชอิศขาวทองสสเขต 5 สงขลาพรรคประชาธิปัตย์ให้เหตุผลค่ะว่าการรื้อถอนจะส่งผลกระทบต่อชาวประมงที่ใช้เครื่องมือประมงผิดกฎหมายเหล่านี้แล้วก็เสนอมาเป็นตัวกลางในการหารือแนวทางแก้ไขปัญหาซึ่งต้องใช้เวลาแต่หลังจากการประกาศเลื่อนการรื้อถอนโพงพางออกไปก็ไปสร้างความกังวลให้กับทางสมาคมรักทะเลไทยโดยเฉพาะปัญหาที่โพงพางไปกีดขวางร่องน้ำในทะเลสาบสงขลาแล้วก็ยังเป็นเครื่องมือที่ไปทำลายตัดวงจรชีวิตของสัตว์น้ำด้วยจึงอยากให้ภาครัฐเอาจริงเอาจังจริงใจกับการแก้ไขปัญหาค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาหลายจังหวัดทั้งสตูล พังงา นครศรีธรรมราชก็สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ
แล้วเรื่องนี้มันเรื่องผิดกฎหมาย ถ้ามีใครฟ้อง157เข้ามาทั้งกรมเจ้าท่าทั้งกรมประมงทั้งผู้ว่าจะโดนป่ะ ใช่ไหมฮะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้กลไกของรัฐเนี่ยอ่อนแอเกินไปกับกลุ่มที่มีอิทธิพลทางการเมืองหรืออิทธิพลของผู้ได้รับผลประโยชน์เนี่ยเราอ่อนแอเกินไปแล้วสองเนี่ยไม่ผนึกกำลังกัน
นอกจากนี้นายกสมาคมประมงจังหวัดสงขลายังเสนอให้ภาครัฐมีความชัดเจนนะครับเรื่องกรอบเวลาในการแก้ปัญหาเพราะว่าโพงพางกีดขวางร่องน้ำครับส่งผลกระทบกับการเดินเรือขนส่งเสบียงของแท่นขุดเจาะน้ำมันในทะเลที่ไม่สามารถวิ่งผ่านได้นะครับรวมไปถึงเรือนำเที่ยวด้วยขณะเดียวกันก็ต้องช่วยเหลือเยียวยาเจ้าของโพงพางตามหลักมนุษยธรรมและการหาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนครับ
เช่น1 เดือน2 เดือนหรือว่า3 เดือน และเอาแผนนั้นมาฟื้นฟูว่าการชดเชยเนี่ยควรจะเป็นเท่าไหร่ ผมว่าตอนนี้ปัญหาใหญ่ของพี่น้องเราก็คือว่าเขาต้องการรู้ว่าค่าชดเชยเขาจะได้เท่าไหร่ เพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้มันลำบาก เขาก็ต้องการเงินกว่าเขาจะสร้างงานใหม่ได้กว่าจะเลี้ยงปลา ครบกำหนดเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลา6 เดือน
ผลการประชุมคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล หรือสอนชนกลางปี 2566 พบว่าช่วง 5 ปีที่ผ่านมามีเครื่องมือประมงผิดกฎหมายในทะเลสาบสงขลาเป็นจำนวนมากค่ะ แยกออกเป็นโพงพาง 1,597 ช่อง ไซนั่งอีก 25,000 ลูก ไซหนอนอีก 35,000 ชุด แล้วก็มีการใช้อวนรุน การใช้สารพิษเบื่อปลา ใช้ไฟฟ้าช็อตปลา แล้วก็ลอบพับทำให้ปริมาณแล้วก็ชนิดของสัตว์น้ำลดลง ที่สำคัญมีข้อมูลจากชาวประมงที่ระบุว่าการทำโพงพางในทะเลสาบสงขลา บางคนมีการซื้อขายช่องตั้งแต่ราคา 10,000 ถึง 50,000 บาท ทั้งที่เป็นการใช้เครื่องมือประมงผิดกฎหมายค่ะ